โอ้กระตุกมากเลยครับ บอกหน่อยครับว่ามันทำยังไงครับ กระตุกกระตุกนะไปแล้วเลี้ยวอัตราการเลี้ยวมันไม่ work กระตุกเล่นไม่ได้ ขนาดแบบ ตกกระตุกกระตุกขนาดเป็น Core i9 เนี่ย CPU High เลย ตาก็ไม่ CPU ดูนะ 44% Core i9 7920X แรมอีก ตอนเน็ตเนี่ย วิ่งแล้วแบบ มันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่การ์ดจอก็ 1660 GTX แต่มันใช้ไม่เต็มอีกเหรอ10 กว่า เน็ตวิ่งแบบฟันปลามากเลย ไม่รู้จะแก้ยังไงครับ ใครมีวิธีแก้ก็ช่วยบอกหน่อยนะครับ